ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูหาดสวยๆเนาะ นี้เป็นหาดสำหรับพนักงานนะคะ แขกก็เดินได้ด้วย แต่ว่าวันหยุดส่วนใหญ่ใหม่จะใช้ ชีวิตอยู่กับตรงบริเวณนี้มากที่สุดเลยนะคะ ไปดูกันค่ะ ส่วนใหญ่จะวางของแถวนี้แหละ สวยไหม โอ้ คือวันนี้น้ำทะเลสวยมาก แล้วก็น้ำขึ้นด้วย ทางขวามือนะคะ เป็น ห้องอาหารบาร์บีคิวชาร์กนะ ห้องอาหารนี้จะเปิดวันเว้นวันกับฝั่งกูดูกูด้าที่ใหม่ชอบ ไปถ่ายรูปอะค่ะ ค่ะ เรือที่ให้บริการแขกเนาะ วันนี้น้ำสวยมากๆเลยอะ อันนั้นก็ jetty เนาะ ที่ไปทุกๆที ตรงนั้นเป็นห้องอาหารกูดูกูด้านะคะ แถวนั้นอะเวลาน้ำขึ้นอะมันจะมีฉลามมา แต่ก็เป็นบางโอกาสเนาะ แต่ตอนนี้กำลัง ชมความสวยงามของน้ำทะเลที่นี่ สวยมากๆเลย ยังไงถ้ามีโอกาสแวะมาหาใหม่ได้นะ แล้วเจอกันค่ะ